นี่ คันเขียวๆออดี้เมื่อกี้ ป๋าเราอะ
อ่า เอ้
จัดการด้วยหนู
ย
นู่นนู่นนู่นยืนอยู่ยืนอยู่
คนบ้าอะไรน่ารักจัง
ขอบคุณครับ ชมอย่างนี้เดี๋ยวหนูลอยนะพี่
รอบที่3แล้ว
<laughs> พี่ก็อยากให้มันจบในรอบเดียวเหมือนกันแหละเราจะได้แบบอัดให้เสร็จ
เรามาทำคอนเทนต์กันเถอะ
เออมาอีกรอบนึง
มามามา
รอบนี้ ไม่มีกล่องซ่อมแล้วนะแซม
หนูมีอยู่หนูมีอยู่
รถหายเลย <coughs> เจ็บลำคอแล้ว ก่อนนอนเผื่อกินข้าวเหนียวหมู น้ำมันลงคอ แล้วตอนนี้คือเสียงแบบ <coughs> แมนนะแมนละเริ่มแมนละ น้ำขอกล่องซ่อมหน่อย เนี่ย
มาต้องบิดเบิ้ลท่อตอนจบคลิป
ขอกล่องซ่อมหน่อย
อยู่นิ่งๆสักแป๊บหนึ่งมาเอ้ยเดี๋ยวค่อยชุบเอาไปทำคอนเทนต์กันก่อนพี่อยู่
ใช่ใช่ วันทอตอนจบคลิปด้วยเหรอได้ ฟ้าฝนเป็นใจมากเลยวันเนี้ย เจ็บจมูกอะ เฮ้ย กดผิด แป๊บนึงนะ
ซ้าย
เนี่ยแว่นหลุดอีกแล้วอ่ะ โอ๊ยจะตดแล้วเออ
เห็นที่เล่นเมืองนี้ผมยากยกคอมไป
มาเล่นด้วยกันเร็ว
ซ่อมเลย
ให้ไหวให้ไหวโอ้ย
ใครยิงพี่กูอีกวะเนี่ย
จะแดกหัวแล้วนะ จริงขออนุญาตหยาบคายนะคะคนดู บางทีก็ โมโหละ <laughs> ไม่อยากเป็นลูกวายๆอยู่ช่วงนี้
ก็ด้วย
ขอกล่องซ่อมหน่อย ขอบคุณค่ะ เออ
มีคนป่วนแถวนี้
รถหาย ใช่แถวนี้มีแต่คนป่วน หัวจะปวด เนี่ย จะเสร็จอยู่แล้ว อุตส่าห์ได้แบบดีๆ ไม่โดนรถบ้างโดนคนเนี่ยแหละ
โอ้โหแล้วพาวอะไรเฝ้าไม่อยู่
ฉันก็คิดว่ารถฉันหายไง อืม อย่าให้รู้ อย่าให้รู้นะว่าใครอ่ะ เดี๋ยวเหอะ
อะไรนะ เดี๋ยวพี่คุยกับป๋าให้เองถามเองไม่มีเพื่อนเองอยู่ได้ไหม เพราะว่าตอนนี้มัน
ใครมา แกล้งเล่นเนี่ยเดี๋ยว
กำลังเปิดรับสมัคร
เลิกป่วนดิ
เดี๋ยวพี่คุยกับป๊าเดี๋ยวกลับไปคุยกับป๊าให้เดี๋ยวขอทำคอนเทนต์กับพี่อยู่ก่อน
เออ
จะไอ้จ่าเอามาด้วยไหมล่ะ
แป๊บนึงนะ
ไปซื้อรถวิบากมาใส่ป๊ากับบอส
ไม่ว่างเดี๋ยวว่างว่างส่งคลิปผู้หญิงด้วยเลยนะ
ร้านค้า
เขาจะเล่นรถวิบากกันละ
ใส่เครื่อง V8 ก็ได้
เรายังไม่ไปไหนเลย
พี่ใส่มาล้านเดียวเอง
บอสเอ้าบอสว่าง
เสียงโคตรเพราะ
อัดยัง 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 อัดเลยนะ แว่นหายแล้ว
เครื่องแพงเลยพี่ช่วงนี้ อ่า
อ่ะ โอเค
อัดอยู่
เหมือนกันแต่ว่า
พร้อมยังแซมพร้อมยัง
ก็คือพี่กำมี่
อ่ะ
อยู่มาแล้ว
อ่าอ่า
ไปนั่งเร็วโอ้ยเรียบร้อยกู <laughs> ลืมหมดลืมหมดลืมหมดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไปไหน
เฮ้ย
ไป เขียนไหม
เอาใหม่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  ลืมหมดละโมโห <laughs> ต้องบอกว่าอะไรนะ บอกว่า ไปนั่งรถเล่นด้วยกันไหมครับน้องสาวเออ นะ สนใจไปนั่งรถเล่นด้วยกันไหมครับน้องสาว
สนใจครับก็สวย
ขึ้นมาเลยครับ กอดเอวพี่แน่นๆนะหนู
ได้เลยค่ะ
เอาเฮ้ยเอาพี่สาวผมไปไหนเนี่ย
ไม่บอกครับ ความลับ เราก็วนอยู่แค่นี้แหละ แล้วเราก็กลับไป <laughs> ไปดีกว่า เอาแค่นี้แหละ ก่อนที่จะเจอคนปวด แล้วเดี๋ยวเราต้อง
คนสวย ตรงไหนครับเนี่ย
ค่ะว่าไงคะ กลับมาส่งที่เดิมเลยครับพามานั่งเล่นแป๊บนึง ก่อนลงก็ขอเบิ้ลหน่อย
คนซ้อนว่าบิดเบิ้ลท่อหน่อย
อยากฟังไหมครับ อยากฟังเสียงเบิ้ลไหมครับ
อยากครับไหนลองเบิ้ลให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ โอ้ เสียงเร้าใจมากเลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณนะคะคนสวย
โอเคครับ
ครับ
เจอกันค่ะคนสวย
เจอกันครับ
เศร้าเศร้า
ว่าอะไร
ช่วงทีรถไล่ไม่รู้มีควันเต็มเลย
พี่เบาชอบไก่ย่างปะ
เปล่าเปล่าน่าจะซุปติ๊บแหละ
ป้าน้องหนูมาจะสมัครเชฟคนหนึ่งอะแต่ว่าคนนี้คุยรู้เรื่องนะ
ม้าลองให้เพื่อนบิดเบิ้ลบ้าง
ทำไม
เป็นผู้ใหญ่ไป
อ๋อได้ได้ได้
อันนี้เราก็
พี่โฮ เบิ้ลรถให้หน่อยดิ เบิ้ลรถให้หน่อยมีคนอยากให้ขอเบิ้ล อ่ะ
เองจะไม่นะ
อ๋อสาวเขาไม่อยากได้ผู้ชายเขาอยากได้สาว
เองคุยกับ
เนี่ยเป็นเหรอ
ไม่ดีกว่า
หน้าเชฟเลยไหม
หาย
ไป ไปร้านเชฟกับพี่มา
แซมเบิ้ลรถให้หน่อยแซม
ป้าเรียกลุงวิลลี่ไปที่ร้านเชฟเลยก็ได้เดี๋ยวหนูเอาน้องไป
แซมมี่แซมมี่
สนใจไปนั่งจีพี่ป่ะ
ว่าไงพี่
ขออีกรอบนึงแซมเบิ้ลรถให้หน่อย
ให้หนูเบิร์ด
ใช่ นี่
ไปแท็กซี่ครับคันนี้
นี่ไงมาแล้ว โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวหนูไป
เอาละเสียงเราเริ่มแตกตึงละ
เข้าเวรก่อนนะคนสวย
ได้เลยครับเจอกันครับคุณแซม
เจอกันค่ะ